สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับวันนี้รายการ Update Investment นะครับประจำวันพฤหัสนะครับที่หนึ่งธันวาคมนะครับก็เป็นวันแรกของเดือนเลยนะครับจะมาพบกับนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็เรียกได้ว่า เริ่มนะครับเริ่มจะมีทิศทางที่ชัดเจนนะเพิ่มมากขึ้นนั่นอย่างแรกก็คือ นะครับวอลุ่มการซื้อขายนะครับกลับมาแล้วนะครับวอลุ่มการซื้อขายกลับมาแล้วอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะครับก็วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยนะครับบวกไปถึง สิบสาม จุดนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับก็ถือว่า ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับดีเลยดีมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย นะครับ เรามาดูที่นักลงทุนต่างประเทศนะหรือนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เข้าซื้อสุทธินะครับ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็มีรายย่อยนะครับ ขายออกมา สี่พัน กว่าล้านบาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้นะครับต้องเรียกได้ว่า หุ้นนะครับเดลต้านะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ส่งผลบวกกับตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องไปตามดูนะครับพรุ่งนี้นะวันศุกร์อาจจะซื้อขายกันวันสุดท้ายนะหมายหมายความว่า วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับอาจจะต้องไปตามดูต่อสัปดาห์หน้าว่าทิศทางนะครับของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูกราฟนะครับในในสั้นๆตรงนี้ก่อนดีกว่า คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรียกได้ว่าพยายามที่จะปรับตัวนะครับ สูงขึ้นนะสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยบวกนะครับเป็นปัจจัยบวก จาก ตลาดหุ้นอเมริกานะครับที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบนะครับ บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้นะครับถือว่าเป็นเป็นจุดที่ค่อนข้างดีนะครับตามเส้นที่ผมได้ มาร์คตรงนี้ไว้นะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้มากนะครับที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะไป test high เดิมนะครับตรงนี้ที่เห็นสั้นๆเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมเชื่อว่าถึงนะ ไม่ไม่พรุ่งนี้ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสเห็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ แน่นอน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็อาจจะต้องเอามาเอาใจช่วยนะตลาดหุ้นไทยกันนะครับในในรอบนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีหุ้นตัวหนึ่งที่จะเอามาฝากกันนะเป็นหุ้นที่ เอ่อเรียกได้ว่าอาจจะ ปรับตัวนะครับ ลดลงแล้วก็ อาจจะกำลังอยู่ในภาวะที่ขึ้นหรือเปล่านะลองมาดูกัน คือตรงนี้ผมมองว่า S เอส ซี จี พี นะหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ปรับตัวนะลงมาซึ่งผมได้มีเขียนบอกไว้นะว่า หุ้นเนี่ยมีโอกาสนะที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกนะ เพราะตอนนี้มันเป็นลักษณะของการ sideway คือเป็น sideway ที่กรอบกว้างมากๆ แล้วมีโอกาสที่จะทะลุกรอบขึ้นไปนะ ก็มองแนวต้านที่ระดับบริเวณ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ถ้า ห้าสิบเจ็ด ทะลุขึ้นไปเนี่ย จะไปได้ไกลถึง หกสิบเอ็ด เลยนะ อ่า แต่ในทางกลับกัน ถ้า ห้าสิบเจ็ด ไม่ผ่านเนี่ย จะลงไปทดสอบแนวรับแรกที่ ห้าสิบสอง ก่อน ก็ต้องลองตามดูกันนะว่า เอส ซี จี พี นี้มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ หลังจากที่เรียกได้ว่าไซด์เวย์ในกรอบกว้างๆ อ่า ลักษณะนี้มาเลยนะ ก็คือตั้งแต่กรอบตรงนี้มานะ ซึ่งผมมองว่าเนี่ย ลูกศรตรงนี้ผมก็ลุ้นนะ ภาวนาให้มันขึ้นนะ ทะลุเหนือ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ไปที่ หกสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ครับ อาจจะจบลงเป็นเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อาจจะแบ่งปันนะครับ กดแชร์ให้ด้วย วันนี้สวัสดีครับ